บ้านก็ประมาณ6 โมง เพิ่งจะตื่นนอน ตื่นซะสายเลย เห็นหมายใกล้บ้านหน่อยเดียวตื่นซะสายเลยผม กะว่า จะถึงหมายสัก6 โมง เปล่าเลย6 โมงยังไม่ตื่นเลย นี่โอ้น้ำลงเลยนะ ไม่ได้ออกมา 3-4 วัน ติดภารกิจ โอ้ ช่วงนี้ติด ว่างจากงานหวานไทย ลอยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา แม่หมายสวยเลยครับชาวบ้านไอ้เตี้ยใกล้เกิน แล้วเข้าหมาย เขาเรียกว่า หมายรับ กับฮันเตอร์วีเจครับเหยื่อตัวใหม่จากค่ายฮันเตอร์ครับผมวันนี้ มากับผมเอกกระเช้าลก เจ้าเป็นเทพธิดาของ อ่านทุ่งนุ่งผัดทุ่งไทยเดิม ไอ้ดีบอกว่า หากาแฟกินสักกระป๋องหนึ่ง ไกลจากบ้านประมาณครึ่งกิโล ไกลแล้ว ถ้าปกติจะ ขับรถ2 นาที ทางบ้านเลย ไม่ออกไกลนิดนึง แล้ว ไม่หนาวไงไม่รู้ ลงน้ำกันแต่เช้าเลย โอ้ จะเป่าคาถามหารวย จนหัวใจเขาช่วยให้มาลง เสน่ห์ ต้องร้องเพลงเดียวเว้ยโอ้ จะเป่าคาถามหารวย ดนไอช่อนตัวสวยให้มาลง กัดเหยื่อ ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก ทั้งปลาแกงปลาคือเอาไม่ได้มานานเลยหมายตายเกือบ อ๋อ ตอนนี้ ได้เวลาออกจากบ้านมา ถ้าไม่แวะ รับประทาน เติมคาเฟอีนให้ร่างกายก็น่าจะถึงหมายใช้เวลาประมาณ5 นาที หมายลับ ไม่ค่อยมีใครรู้ครับ เพราะมันเป็นทางก็ทางเข้าบ้านเขาเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ทางเข้าบ้านเขาเลย มันก็ทางเข้าบ้านเขาแหละ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมรู้จักครับ ตอนนี้ผมรู้จักแต่เขาไม่รู้จักผมหรอก นั่น ไงรออยู่ปากทางแล้ว3 ตัวนั่นไงเล่นกูแล้ว นี่โอ้หมาหมูแต่เช้าเลย เล่นหมาหมูแต่เช้าเลย ปลาใหญ่ปลาเล็ก โอเคครับเดี๋ยว ก็ประมาณนี้ถึงหมายแล้ว ไม่ได้เข้ามา 3-4 วันแล้วน้ำน่าจะลงอ่ะ ตึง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  นั่นไงน้ำลงแล้ว โอ้ยสวยงามมาก สวยงามตามท้องเหลือง แต่ท้องไม่ลายนะนี่ โอเคครับ ก็ ถึงมาโอ้โห ถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ โอเคโอ้ก็ประมาณ5 นาทีครับถึงหมาย โอเคครับผมวันนี้ ผมเอก กระเช้าลกนะครับมา เขาเรียกอะไรวะ ออกหมายแถวแถวบ้านนะครับผมมากับเหยื่อ Hunter V7 ตัวนี้ มาเป็น V7 ครับ ให้ดูเหยื่อก่อน V7 วันนี้ผมจะเลือกใช้สีเหลืองเนี่ย องศาเบ็ดเปิด เกิน100 101ก็เป็นหมายแถวบ้านนะครับตอนนี้น้ำมันลงในเช้าๆเนี่ย คือหมายเนี้ยตอนน้ำเยอะโอเคเลยโคตรเด็ดอ่ะเขาบอกโคตรเด็ด ไปเดี๋ยวเราไปลุยครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วแดดจะร้อน V7 หมายนี้ถ้าเช้าไปกัดเย็นแน่นอนไปลุยกัน มาเอ้าผมลืม วันนี้มากับสาย PE โคนอตพัท PE 2นะครับผมนี่รอฟิตเทค99คันแอร์เกียร์แอคคอร์ดนาโนครับผม ไปลุยลุยลุย ยังไงก็แจ่มวันนี้ บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้ว มิจิลีมิจิลีกัดใกล้ๆมิจิลีฮือฮือ <laughs> กัดเป็นฮันเตอร์ V7 ไง หายไหมคราวนี้ กัดผิดแล้วก็หาย โอ้โหกลืนเลยครับ ตัวนี้น่าจะมีโลครึ่งนะครับ V7 ตีย้ำไปย้ำมาเอาจนได้ครับ ตัวนี้เป็นโลครับตัวนี้เตอร์ V7 ตามสบาย บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกฟัง บอกฟังจะนั่งร้องไห้ บอกแล้วปลามันกัดเย็น V7 เด็ดทุกหมายเดี๋ยวตัวนี้ต้องเอา gripper ก่อน <laughs> ตัวนี้น่ามีโลครึ่ง กัดกระชากเหรอกูกลืนเลยครับ ตัวนี้น่าจะมีโลครึ่งนะครับ V7 ตีย้ำไปย้ำมาเอาจนได้ครับ นี่เมื่อกี้หลุดไปตวง เชาลก เดี๋ยวให้ดูเหยื่อ คงไม่เห็นดูท่าแล้วอมขนาดนี้ V7 กับผมเอกกับเชาลกตัวนี้ ว่ายาว เกือบแขนนะ โอเคครับฝากผลงานด้วยกับผมเอกกับเชาลก ใช้ V7 เด็ดทุกหมายครับผม แหลมเลย เยี่ยมครับ V7 กัดผิดแล้วก็หาย กัดผิดแล้วก็หาย นู่นนู่นเนาะ มันร้อนมันกัดผิดแล้วก็หาย ปลามันยังไม่หิวอ่ะ กัดไล่เฉย ไม่ได้กัดกิน มันร้อน มันยังร้อนอยู่ นั่นไง หายไหมคราวเนี้ย กัดผิดแล้วก็หาย เอา โอ้อากาศมันร้อนต้องเตรียมย้ำ เฮ้ยหลุดได้ไงวะ <laughs> ฮันเตอร์ V7 ครับ ตัวใหม่จากค่ายฮันเตอร์ครับ V7 เด็ดทุกหมายครับ ออกยากนะเนี่ย เป็นฮันเตอร์ V7 ครับผมเป็นปลาช่อนนาครับตอนนี้ขาน้ำลงแล้ว น้ำกำลังลงปลาเริ่มรวมครับ V7 เด็ดทุกหมาย เยี่ยมครับผมฮันเตอร์ V7 มาให้เอา บิดจิลี มิจิลีมิจิลีกัดใกล้ๆมิจิลีฮือฮือ <laughs> กัดเป็นฮันเตอร์ V7 โอ้ กัดเป็นฮันเตอร์ V7 ครับตัวนี้ดำปีเลย ปลาน้ำดำๆเนาะไปไหนวะเหยื่อ นะครับ V7 ครับปลากัดวัดได้เลยครับแหมฮันเตอร์ V7 หมายท้องนาครับ ไอโตตัวนี้โอเคครับผมกับผมเอกกระเทาหลกใช้ V7 เด็ดทุกไม้ เยี่ยมครับ V7 มากเลยเนี่ย น่าโดนปลาไซส์มากเลยอะ อย่าเพิ่งหมดนะ ดันน้ำตัวใหญ่วะ โอ้ยมีของใหญ่ โอ้ ของใหญ่ โอ้โห V7 เด็ดทุกหมาย V7 ครับ V7 ครับ ตัวนี้เป็นโลครับตัวนี้กับฮันเตอร์ V7 อุ้ยโอ้โหไม่ได้ดอกครับ V7 ครับ V7 โอเคครับฝากผลงานด้วยฮันเตอร์ V7 เอกกระเทา เด็ดทุกหมาย